สวัสดีค่ะ ครูปอนะคะ จากสถาบัน Krutoo ค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ กับคลิปการเขียนนะคะ แนะนำการเขียน Personal Statement ยื่น UCAS ที่ประเทศอังกฤษค่ะค่ะนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเป็นตัวอย่างของน้องที่เข้า Material Science ที่ Oxford นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นของสาขาวิชาคณะอื่นบ้างเพื่อให้เห็นความแตกต่างเนาะว่าแต่ละสาขาวิชาเนี่ยนะคะ เวลาเราขึ้นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปก็ได้นะคะ จริงๆตัวอย่างที่โชว์เนี่ยนะคะเป็นของรุ่นพี่ที่เขาติดมหาวิทยาลัยไปแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยน้องๆจริงถ้ามี inspiration อะไรของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นตามนะมันไม่ได้มี format อะไรที่ค่อนข้างตายตัวนะคะ แต่ว่าก็แนะนำเนาะว่าให้โชว์ให้เห็นในเรื่องของ inspiration ให้ค่อนข้างชัดเจนค่ะอ่ะมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นของเอ่อนะพี่ที่เขายื่นเข้านะคะเอ่อคณะ architecture หรือว่าแล้วก็ interior design นะคะ ยื่นเข้าสถาปัตย์แล้วก็ยื่นเข้าเอ่อเขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรมัณฑนศิลป์นะคะนะคะ ก็เป็น interior design เนาะนะคะ ดูตัวอย่างของรุ่นพี่นะคะ At first ค่ะ I was attracted to the art นะ for its delicate and borderless beauty and freedom นะเขาบอกว่าตอนแรกที่เขาสนใจในเรื่องของ art เนี่ยนะคะก่อนจะลิงก์เข้า architecture เนาะเขาก็พูดถึง art ก่อนนะคะ เพราะว่า architecture เนี่ยก็ต้องใช้ใช่ค่ะ skill ของ art อยู่แล้วนะเขาบอกว่าเขาสนใจในเรื่องของเอ่อ freedom ของมันนะคะ แล้วก็เอ่อ beauty ความสวยงามของมันที่ค่อนข้าง borderless ก็คือมันไม่มีไม่มีขีดจำกัดเนาะนะคะ Its value is priceless and undefinable, but later on now with I G C S E and A-level knowledge in math, physics, and economics, I start to be more ambitious and interested in how I can turn my love of art into something more tangible and practical นะเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนาะพอเขาได้เรียนนะคะ A level แล้วก็ ไอ จี นะคะ วิชาที่เป็นวิชา science บ้าง เนื่องจากสาขาวิชา architecture นะคะ ถ้าจะเรียนต่อเราต้องใช้ฟิสิกส์กับ math ด้วยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาอะไม่ได้มาทางสาย art อย่างเดียวนะนะคะ ในเรื่องของสายที่เป็น academic เขาก็ได้ด้วยนั่นเองนะคะเอ่อนะเขาเขาก็บอกว่าพอ art เนี่ยพอไป combine กับ science เนี่ยมันสามารถ turn แบบรูปภาพเนาะที่มันเป็น abstract เนี่ยให้เป็นอะไรที่เอ่อ tangible หรือจับต้องได้ได้เช่นกันค่ะเอ่อนะ When art and its beauty together with its subtle meaning can console นะ an aesthete mind นะคะ art that is transformed into the practical use will be more easily and certainly accessible to everyone นะคะเขาก็บอกว่าพอ art เนี่ยเดิมที่มันเป็นในในความเป็น abstract เนาะแต่พอเรา turn ไปในสิ่งที่มีประโยชน์กับมนุษย์ practical มนุษย์ใช้งานงานเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะ accessible to everyone ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถใช้มันได้นะคะได้ประโยชน์จากมันแล้วก็จับต้องมันได้นั่นเองนะคะ uh, influential on our mood and will as well make better change to the world นะคะแล้วก็สามารถ affect ความอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเกิดก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมและก็โลกได้ด้วยค่ะ This idea and belief lead me to the world of architecture where my fascination is laid upon นะคะก็นั่นเองเขาก็สรุปนะคะว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยความเชื่อตรงเนี้ยนะคะทำให้เขานำเขานะคะไปสนใจในเรื่องของ architecture นั่นเองค่ะที่เเขาสนใจนะคะแล้วก็อยากจะทำต่อนั่นเองนะคะก็ค่อนข้างชัดเจนสังเกตว่าภาษาเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มานะคะที่น้องเอ่อรุ่นพี่ที่เขาเข้า material science เนาะกับ architecture เนี่ยการใช้ภาษาจะหวือหวาต่างกันนิดนึงอันนั้นเขาจะเน้นแบบ practical academic ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็น art ภาษาก็จะแบบมีความ flashy นะคะมีความแบบน่าสนใจมีความแบบว่า artistic นิดนึงค่ะก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะนะเอ่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนะอันนี้เป็นของรุ่นพี่ที่ยื่นเข้าแพทยศาสตร์ค่ะหรือว่าเรียนหมอนั่นเองนะคะในสาขาวิชา medicine ค่ะดูตัวอย่างเนาะ I have participated in various medically related activity which I truly enjoy นะคะก็สไตล์ของเรียนแพทย์เนาะน่าจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้าง concise and precise ค่ะก็คือเข้าประเด็นไปเลยนะคะบอกเลยว่าได้ทำมาหลายกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางการแพทย์แล้วด้วยค่ะ However, taking part in voluntary medical examination program for citizens in rural Thailand convinced me to pursue medicine. แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลือก medicine นะคะก็คือตอนที่เขาเอ่อไปเป็นอาสาสมัครที่ต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ I was assigned to record the patient information requiring close communication with many, with many people. I began to uh, appreciate that passion alone doesn't make a successful doctor, but social responsibility, perseverance and ethical awareness are also crucial นะค่อนข้าง concise เลยนะคะเขาบอกว่าจากประสบการณ์ตรงนั้นนะคะที่เขาไปได้ทำอะไรมาเนี่ยเขารู้สึกว่าการเป็นหมอเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีความรู้อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าต้องมี social responsibility ด้วยนะคะ มีความอดทนแล้วก็ต้องมี ethic มีศีลธรรมด้วยค่ะนะคะ ก็คือสไตล์ของหมอเนี่ยก็แน่นอนค่ะจะต้องสั้นๆ ได้ใจความนะคะ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของ ethics ของการเป็นหมอนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเก่งเรียนเก่งมีความสามารถอย่างเดียว แต่ว่าเรามีความพร้อมทางด้านของจิตใจ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะนะคะ ก็สังเกตว่านะคะแต่ Personal Statement เนาะบางทีเนี่ยน้องๆเนี่ยเรียนหรือว่าดูตัวอย่างงานเขียนเนี่ยใช่ค่ะ ก็จะคิดว่าเออเราจะลอกแบบนี้ได้ไหมหรือว่าเราเขียนตามแบบนี้ได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เขียนให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดนะคะ เขาจะเห็นว่า passion ของเราที่แท้จริงคืออะไรค่ะนะคะ แล้วก็จะมันเป็น first impression สำหรับ introduction นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแค่อ่าน หนึ่งถึงสอง paragraph แรกเนี่ยนะผู้อ่านเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยนะคนอ่าน UCAS เขาจะรู้ว่าเด็กเนี่ยมีความสนใจในสาขานี้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับน้องๆทุกคนค่ะ แล้วก็ไว้มาติดตามกันใหม่ในคราวหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ